ครับ สวัสดีครับ ก็ มีเพื่อนคนหนึ่งอะครับเขาไม่รู้วิธีตกปลาโอเคครับเดี๋ยวจะมาสอนการตกปลาแบบ basic ง่ายๆสำหรับคนเริ่มต้นเล่นนะครับ อันดับแรกก็หาแหล่งที่จะตก ผมขอเลือกทะเลแล้วกัน เพราะแต่ละที่แต่ละเวลาแต่ละโอกาสแต่ละเดือนมันจะมีปลาไม่เหมือนกันนะครับซึ่งปลาแต่ละชนิดเยอะมากๆผมขออนุญาตตก basic แล้วกันนะครับขอ ก็ หาพื้นที่อ่ะผมเอาประมาณนี้แล้วกันแล้วผมก็ คลิกหนึ่งครั้งลากยาวครับแล้วก็ปล่อย แล้วสังเกตนะครับ ถ้ามีปุ่มฮิตขึ้นมานะครับหมายถึงว่าเบ็ดถูกกินแล้วรีบกดทันทีเลยนะครับ ยัง ยังนิ่งยัง นะสังเกตเกนะครับก็ประมาณให้เนี่ยเราพยายามคลิกเมาส์ซ้ายครับให้มันอยู่ในระหว่างปลาที่กำลังที่จะขึ้นเนี่ยฮะ อย่าให้เกตก นะผมก็ตกได้นะสมมติว่าอ่ะผมถ้าผมแบบไม่ทำตามมันนะ ถ้าผมทำให้ไอ้หลอดเกสีเขียวๆมันไม่ตามปลาแล้วจะทำให้หลอดด้านขวาเอาไม่ทัน จะทำให้หลอดด้านขวาที่โอกาสที่จะได้ปลาก็ยิ่งยากครับมันก็จะลดลงเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราลองใหม่ เนี่ยอย่างเนี้ยสมมติว่าอ่ะผมตามเงี้ยแล้วแบบผมลงไม่ทันเงี้ยเกก็ลดแต่ว่าถ้าผมปล่อยเนี่ยให้แบบ ตามจังหวะปลาครับ ต้องรอดูว่าปลามันจะขึ้นเปล่าครับแรงถีบของปลาเยอะไหมถ้าไม่มีเท่าไหร่ก็ปล่อยค้างไว้ได้แล้วก็ขึ้นนิดนึงคลิกเมาส์คือคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ คลิกเป็นจังหวะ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 ครับอย่าไปคลิกรัวๆครับแต่คลิกรัวๆเกมมันจะขึ้นแบบ มันจะขึ้นรัวๆมันจะแบบ อธิบายไงดีวะ อ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูอีกรอบนึง นี่ปลายังไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าปลายากๆก็ประมาณเนี้ยครับเริ่มยากมันจะดีดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดีดลงอันนี้ไว้เนี่ยครับพยายามคลิกเมาส์ซ้ายเมาส์ซ้ายคือเพื่อเลี้ยงเกตเขาเรียกเอาผมเรียก จะเรียกอะไรดีวะไม่รู้ว่าเรียกไอ้หลอดเขียวที่หลอดเกของเราอะครับ เพื่อไม่ให้มันตกให้มันอยู่ระหว่างให้ปลาอยู่ตรงกลางครับก็มันจะมีโอกาสทำให้ได้ตกปลาได้ง่ายขึ้น โอ้อธิบายไม่ถูกว่ะ อันนี้ผม ใช้แค่อันนี้ไปไฟเบอร์กลาสครับ ที่ตกปลาเป็นไฟเบอร์ใส่เหยื่อได้ด้วยครับถ้าอันแรกมันเป็นไม้ไผ่ มันเป็นที่ตกมันเป็น bamboo เนี่ยครับ นะผมจะเอากล่องแน่ๆถ้าผมกดเมาส์ค้างเกินไม่เลี้ยงหลอดเนี่ยมันก็จะทำให้ตกอย่างเงี้ยจะทำให้เราพลาด เราต้องพยายามคลิกเมาส์ครับ เพื่อเลี้ยงหลอด ก็ลองหา balance ดูครับ ต้องลองดูครับไม่น่ายากเท่าไหร่นะ เนี่ยครับ ถ้ามันไม่ขึ้นเราก็ปล่อยก็ได้ ถ้ามันจะขึ้นเราก็คลิกตามเลี้ยงจังหวะเงี้ยสังเกตดูนะครับ เนี่ยนะคลิกซ้ายเองครับ เนี่ยฮะ จังหวะมันก็ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้เอง ครับ ก็คงจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่ตกปลายังไม่เซียนนะผมก็ไม่เซียนอะไรหรอกครับก็คิดว่ามันไม่น่ายากเท่าไหร่นะ ก็ลองดูนะครับ บ๊ายบาย